หลังฮ้าน เอ่อ สวัสดีวันสงกรานต์อวยพรให้พี่น้องหน่อย
สวัสดีวันสงกรานต์ครับอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ผมจากพระเอกโอ้ธนพลนะครับผม
อ่าพี่เอกโอ้นะคะ ฝากด้วยนะคะ อ่ะอวยพรเอ่อสวัสดีสงกรานต์หน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีวันสงกรานต์ครับผม สุขภาพแข็งแรงครับร่ำรวยร่ำรวยครับ
เออโอเคสวัสดีค่ะ
ครับ
นี่อันนี้โอ๊ตนะคะ เอ้าเดีย
ครับ
สวัสดีสงกรานต์พี่น้องหน่อย
สวัสดี พี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงของคำผุนร่วมมิตรนะครับเมื่อนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับอ่าก่อนอื่นต้องขออนุญาตเรียนเชิญพี่น้องนะครับมาอ่าร่วมเป็นกำลังใจให้กับทีมงานคำผุนร่วมมิตรนะครับในการทำการแสดงและก็ขออวยพรให้กับพี่น้องแฟนๆนะครับคำผุนร่วมมิตรไม่ว่าจะเป็นอ่าพี่น้องจากต่างแดนนะครับขอให้มีความสุขขอให้ร่ำรวยเงินทองนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าลืมคำผุนร่วมมิตรครับฝากไว้ในใจน้ำแน่ครับ
อ่าโอเคค่ะ อันนี้พี่เอกของเรานะคะอ่าเป็นไดม่วนบ่ค่ะมื้อนี้
ก็ ม่วนอยู่ครับ
<laughs> ชุ่มฉ่ำ <laughs> อืมโอเคค่ะ
ครับผม ต่อครับมื้ออื่นอยู่ศรีสะเกษเด้อ
เอ
ครับสวัสดีพี่น้องนำครับ
อ
สวัสดีวัน
โอ้
สวัสดีพี่น้องพ่อละแม่
สงกรานต์นะครับ
โอ้
มันบ้ามันบ้า
อืม
บอสดีบอสโจไหน ลงมาก่อนค่ะ ไปบอสโจเอ้ยบอสดีมร่างกายแข็งแรงเด้อพี่ดีม
พี่ แกล้งพี่ พี่ไม่จ่ายค่าตัวนะ
พี่ดีม
ใครแก้ฉันไม่จ่ายค่าตัว
ให้บอสดีมร่างกายแข็งแรงเด้อ
ม่วน โอ้ <laughs>
จ่ายค่าตัวฉันจะหักเงินฉันจะหักเงินทุกคน
อ่าบอสดิมบอสดิมเอ่อ
สุขภาพแข็งแรงเด้อบอสดีมเด้อ
ฉันจะหักเงินแม่
ไม่ได้พี่ดีมมาคือ
คิสนุ
มาคือว่าสงกรานต์พี่ดีมหักเงินไม่ได้
โอเคโอเคโอเค
อ่าสวัส
หักไปเลยบอสบอ
สวัสดี
สวัส
สดีม
ปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ
อันนี้คิดนะครับจะอวยพรบอสดีม
ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะเดินทางปลอดภัยตลอดทั้งปีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ
อวยพรบอสดีมก่อน ให้บอสดีมสุขภาพ
เอาซะเถอะ
<laughs>
โมโหแล้ว เบน เบนไม่สงสารพี่พี่จ่ายเงินไหม
สุขภาพแข็งแรงเด้อ
พี่จะจ่ายเงินตอนเช้าไม่ได้ บอกว่าจะจ่ายเงินตอนเช้าไม่ได้
ม่วนม่วนหลังห้านนะคะม่วนม่วน
โอ้ยบอสสุขภาพแข็งแรงเด้อ
อืมม่วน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 กัน
ได้ป่ะเนี่ย
แต่ว่าภาพว่ากันนะจอบบนนั้นไม่รู้ว่าได้จะภาพ
บอสโจ
เดี๋ยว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 แม่ที่
มีแต่คนกลัว
ทำไมอะ อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ถ่ายหนู
ไม่เป็นไรธรรมชาติ ถ่ายหมดแม่ถ่ายหมด อืม เออ อย่าเล่นน้ำเขาอยู่ติ
บอก
โจ โจ
ป้าป้าป้ามา
โจโจ
เงี้ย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 
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อน
สวัสดีครับ
อ่ะอวยพรให้พี่ๆน้องๆหน่อย
ครับ สวัสดีพ่ออ่าพ่อแม่พี่น้องนะครับแฟนคลับคำผุนรวมมิตรสุภูทุกคนครับมื้อนี้นะครับ ในวันอ่าวาระนะฮะปีใหม่ไทยเฮากันละกันเนาะขออวยพรให้พี่น้องสุภูทุกคนนะครับ จงมีแต่ความสุขนะครับ ความเจริญนะครับ ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะครับ หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองสู่ผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อและที่สำคัญอย่าเจ็บอย่าจนครับ สวัสดีครับ
โอเค